ข้างหลังแบบมีแบบว่านี้ส่วนตัวดิ
นี่ดูมือหมุนมือหมุนมือหมุนรถสปอร์ตครับ
โอ้ย
นี่หมุนเหมือนอีแต๊กเลยตัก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  แจ๋ว
แก้ว
แจ๋ว ตกเลยพี่น้อง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามานั่งรถสปอร์ต
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
รถสปอร์ตนะคะดูข้างหลังอย่างหรูเลย
สปอร์ตยังรู้ นี่เปิดประทุนได้ด้วย
เปิดประทุนได้ด้วยเปิดจังไดโซ
จังไหนค่ะนี่ครับมือหมุนค่ะมือหมุนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
แก้วมากหัวเอียงก่อน ตอนนี้เออ
เออเออ
อยู่ตรง แยก แยกลาดพร้าว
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 ติดมากโอ้มึง
ติดมากติดแห้ง
เอาให้ดูดีกว่า โอ้แบบติดเลยแม่ง
ติดมากเลยโอเค ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับ
เราไปดูกิจการมาเนาะ
ไป ดูกิจการมา
ดูกิจการด้วยรถสปอร์ต
การได้รถสปอร์ต
ใช่
สปอร์ตคันนี้ยี่สิบล้านนะครับ
สิบล้านบาท
จองประมาณปีหนึ่งล่วงหน้า
ปีเดียวเหรอ
แต่ตอนนี้รถเหม็นมาก ไม่รู้เหม็นอะไรเหม็นขับรถเลย น้ำแอร์ก็รั่วเอาหัว
น้ำแอม
น้ำแอร์มันรั่ว
น้ำแอมมันรั่วแบบเหม็น
มันเหม็นมาเป็นอาทิตย์แล้ว
อยากให้แบบว่าได้กลิ่นมากเลยอะ
อยากเดี๋ยวจะโทรเรียกประกันมาดูอยู่
แล้วสปอร์ตเหม็นได้ยังไงงง
รถสปอร์ตซื้อมาร้อยกว่าล้าน แต่เหม็นตุตุเหมือนปลาทูเน่าเลย
ข้างหลังแบบมีแบบว่านี้ส่วนตัวดิ
นี่ดูมือหมุนมือหมุนมือหมุนรถสปอร์ตครับ
โอ้ย
นี่หมุนเหมือนอีแต๊กเลยตัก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  แจ๋ว
แก้ว
แจ๋ว
เม นี่โซ่โซ่
นี่
เป็นระบบแบบว่าอัตโน
อนุมัติจ้า
อัตโนมือนะ เดี๋ยวนี่ เวลาจะหมุนนะเก็บทางด่วนอย่างนี้
อยู่นะจ้า
นานเปิดได้
ไม่มีคันไหนในโลกจ้าคันแรกในโลกจ้า
อ๋อ คันแรกเลย
อันนี้สั่งตรงมาจากเออล็อตอำนาจนะครับล็อตล็อตแอนเจอำนาจเจริญ
ไปดูป้ายทะเบียนได้
ไปทะเบียนนะ
อ่า
ไปทะเบียนประมูลมานะครับ
ประมูลจากที่ใด
จากกระโสบ
ยโสโอหัง ไปบ่เป็นเลยป่านนี้
ไปว่าไป เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ารถมันจะไฟเขียวแล้ว
เดี๋ยวรถมันแรงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
รถมันแรงนะครับฟังเสียงครับ นี่ครับนี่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 
รถมันแรงเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันจะไม่โฟกัส
เดี๋ยวกล้องมันจะพังนะครับไปแล้วครับ เห็นไหมครับบอกแล้ว รถมันแรง
โอ้ย